น้อยใจมันจะเริ่มจากเล็กๆอารมณ์เล็กๆความคิดเล็กๆที่ผุดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆเนาะทีนี้มันก็จะมีเหตุมีผลของมันความน้อยใจทุกอย่างก็พรั่งพรูขึ้นมาจิตใจก็อาศัยร่างกายนี่แหละถ้าไม่มีร่างกายเราก็ ไม่มีธาตุมีขันธ์เราก็จะได้อาศัยอาวุธอะไรล่ะที่จะฝึกจะหัดจะขัดจะเกลาถ้าไม่มีทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรมเราก็จะไม่มีปัญญาไงยิ่งมันทุกข์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะหลวงตาเคยพูดว่าทุกข์นี่แหละคือสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้าทนที่คนอื่นทนได้ยากทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากต้องมีขันติมีอดทนบารมีมีสติปัญญามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมองดูทุกแง่ทุกมุมทุกอย่างในความคิดปรุงแต่งของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามันหลอกลวงมากแล้วมันก็จะสร้างอารมณ์ขึ้นมานะผุดขึ้นมา แล้วอาหารของมันก็คือความปรุงแต่งเข้าไปโอ้โหทีเนี้ยเป็นทางเป็นนั่นเลยนะมันฉลาดแหลมคมมากนะกิเลสมันพาคนลงนรกไปเยอะเลยเพราะจิตใจดวงเดียวนี่แหละเที่ยวรักเที่ยวโกรธความวุ่นวายของโลกมีอยู่สองประการคือไปหลงรักกับหลงเกลียดถ้าไม่รักก็ไม่ทุกข์ก็ไม่ชังถ้ามีชังก็มีรักมันเป็นธรรมคู่เพราะฉะนั้นธรรมที่เป็นอริยะจริงๆก็คือไม่มีไม่ใช่ธรรมคู่เป็นอันเดียวเรียกว่าสัจธรรมไม่มีรักไม่มีชังถ้าไม่มีรักมันก็ไม่มีชังนะถ้ามีรักเนี่ยมันก็จะไม่เป็นกลางไม่เป็นมัชฌิมามันก็จะเข้าข้างในความที่มันพอใจมันก็จะหึงจะหวงจะแหนความเป็นกลางก็จะขาดความสมดุลโดยทันทีถ้าเกิดความรักความหวงขึ้นมาความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมเหมือนเรารักลูกเราเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรมาเราย่อมเข้าข้างลูกเราถึงปากจะบอกว่าไม่เข้าข้างก็เข้าข้างอยู่ดีเพราะในความยึดมั่นถือมั่นในลูกว่าเป็นลูกเพราะฉะนั้นความรักจึงทำให้คนใจบอดตาบอดจำไว้ทำยังไงเนาะจะพ้นออกจากความรักความชังความสุขความทุกข์ได้ก็มีทางเดียวคืออานาปานสติสมาธิมีทางเดียวมรรคมีองค์เดียวคือมรรคมีองค์แปดอาจจะย่อลงมาหรือเหลืออยู่ศีลสมาธิปัญญานี่คือหนทางคือทางพ้นทุกข์ธรรมะมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องของจิตของใจมันเป็นเรื่องของนามมันเป็นเรื่องของตัวเราเองเราเอาใจไปเกี่ยวไปข้องงัวพันลักเพิ่นว่าเอ๊ะจังไดเนาะห้ามห้ามไฟบ่ให้มีควันมันก็บ่ได้แล้วก็มีไฟมันก็มีควันแล้วเนาะอ่ะมันต้องดับไฟแหมมันยังจะบ่มีควันดับต้องดับที่เหตุดับที่ใจดับที่เหตุใจนี่แหละคือกิเลสใจนี่แหละคือธรรมบัณฑิตกับคนพาลก็รวมอยู่ที่ใจเรานี่แหละนรกสวรรค์ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกหาที่ใจเราเนี่ยถ้ามันทุกข์เห็นไหมนั่นนรกล่ะนรกนรกเผา อยู่โอ้ยแต่รีตนเจ้าของนี่เนาะใจเจ้าของก็คักเอาไปไว้น้ำผู้อื่นมันบ่ถูกสิมันหูไปทีเนาะไปมักเขาก็ห่วงเขาแล้วไปมักผู้เบาก็ห่วยห่วงเบาแล้วหักผัวก็ห่วงผัวหักลูกก็ห่วงลูกว่างให้มันได้มันเบาเด้ฝึกจิตฝึกใจตัวเองให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาเข้าถึงศีลสมาธิปัญญามันก็จะเห็นความเป็นจริงนั่นแหละสมบัติอันล้ำค่าสมบัติอันประเสริฐสมบัติอันเหนือโลกคืออานาปานสติหาให้เจอเด้อเกาะลมเข้าไว้มีสติแนบอยู่ในลมหายใจรู้แค่ลมเนี่ยรู้เฉยๆรู้ซื่อๆขอให้รู้สึกตัวอยู่ในลมหายใจเนาะผู้ใดลืมตัวก็จะสร้างตัวขึ้นมาผู้ใดรู้สึกตัวก็จะทำลายตัวเห็นไหม